ฮะ
กล่าวฝ่ายดำดงเออเอออยู่ในป่าใครก็รู้แหละกล่าวฝ่ายดำดงเออเออเอออยู่ในป่าตาตาพายเออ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 โอ้ยแสนว่องใจแล้วเลย จะออกตามหาโอ้ยข้าต้องการเออเออเออจะออกตามหาโอ้ยข้าต้องการเนื้อคู่นั้นอยู่ไหนเอ้ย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 
เฮ้ย
เอ้ยยังไม่เจอ เฮ้ย
โอ้เฮ้ย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับ
อ๋อ
เจ้าของรางวัล
สภาขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
มอบให้กับ น้องนุ่นหรือน้องเนตรชนกเพชรวิเชียร
ค่ะ หนูชื่อดำดง
เออ
ว้าย ขอบคุณนะคะคุณแม่
ขอบคุณนะครับขอบคุณ เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ หนูจะไปตามหาเนื้อคู่ละทุกคนอย่าเพิ่งหลับนะ ไปลุ้นก่อนว่าหนูจะมีผัวไหมวันนี้
เออ เอาตังล่วง กหก
ตะป๊อกเดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ย ส่วนทางด้านแอนจี้ครับก็ออกหาพานทอง
ทองพานทองจ๋า
ยังไม่เจอเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
แกอยู่ไหนพานทอง
และแล้วระหว่างทาง นางดำดง ก็มาพบ กับเจ้าแอนจี้
พานทอง พานทองจ๋า พานทองว้า
ว้า หนูเจอผู้ชายใช่ไหมอ่ะ
แม่งจะบ้าตาย
ใช่ใช่
แล้วอีนี่เขาแต่งตัวหลุดมาจากต้นกล้วยไหนเนี่ยมึงเนี่ย
บ้า
จริงๆไม่น่ามาเจอชะนีเนี่ยน่าเจอผู้ชาย กลางป่ากลางเขาเนาะ คือหนูว่าไม่ได้อยากเป็นงี้หรอกนะแม่หนูว่าเคยรักผู้หญิงแต่ผู้หญิงอะมาทิ้งหนูไปหนูเลยช้ำใจไงแต่จริงๆแล้วอะผู้ชายมันต้องคู่กับผู้หญิงใช่ไหมเดี๋ยวหนูจะลองกลับใจมาจีบอีนี่ดู
เนี่ย ชอบเลยเจอผู้ชายอ่ะ
เออสวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะคุณพี่
ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงเนี่ยเออมาเดินกลางเขาคนเดียว
โอ๊ย พี่เอาอะไรมากลัว ทางเส้นนี้นะลูกนี่เดินเป็นประจำเลยค่ะ พูดจริงด้วย
แต่ว่าคุณ ไม่มี อีเวนดัดจริตหน้าตบล้างน้ำ ไม่ไม่ไม่ผู้ชายผู้ชายเออแต่ว่าเออครอบครัวคุณสามีคุณ
บ้า พี่พูดอะไรทุเรศทุลัง
ครับผมอยากรู้เห็นคุณมาคนเดียวว่าเออว่ามีครอบครัวหรือยังครับ
เห็นหนูสวยๆแบบนี้หนูอ่ะยังโสดบริษัทอยู่เลย
สุดครับคุณ
บริสุทธิ์มาก
ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อดำดงค่ะ
เราคุยกันมาพักแล้ว
ค่ะ
ผมอยากจะเห็นหน้าคุณเหลือเกินอ่ะ
<laughs> ไม่ให้หรอก ไอ้บ้านี่ ทะลึ่ง เอา ไอ้บ้าไอ้บอเอ้ย ทะลึ่งแก่แล้ว
โอ้โหคันแรกเลย
เออ
มันคันอะไรวะเนี่ยกู
คันไหมคะแม่ คันคนนี้คันเหรอ คุณคุณ
มากเลย
อ๋อคุณพี่
อะไรคะ
คุณพี่ปกติไหมอ่ะ
ก็ปกตินะแต่ว่าไม่ได้อาบน้ำหลายวันนะคันจัง
พี่พี่เพิ่งคันเลยเหรอ
มันรู้ผ่านเดินลุยป่ามุยมาหรือเปล่าไม่รู้
ไม่เป็นไรถ้างั้นเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะหันหน้าไปให้พี่ดูแล้วพี่ก็หอมแก้มน้องเลยนะ
อุ้ย จริงไหมเนี่ยพูดจริงไหมเนี่ย
พูดใจทางได้
แต่ว่าพี่พี่ไม่อยากหอมพี่อยากจูบปากเลยดีกว่า
พี่อย่าทะลึ่งตึงบอนะ
ไอ้จริงๆอะพี่พูดพี่คนตรง
หนึ่ง สอง
และแล้ว
ติงนี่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 ติง ติงนิ่งติงนิ่งติงนิ่งติง
โอ้โห
ติงนี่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 นิ่งติงนิ่ง
ตาย โอ้โห
อ้าวเอ๊ะ หรือไอ้คนนี้จะเป็นเนื้อคู่ของเธอ เออ อ้าวเอ๊ะ เฮ้ย อ้าวเอ๊ะ และแล้วเฮ้ยโอ้โห ไม่รู้จะตกใจใครถูกเลยเว้ย
ฟ้าลุ่มอีลา วดี คืนนี้มีแต่เดือย
มีแต่เดือน เดือนกับดาว
ไม่เคยฟัง ควายไม่เคยฟังพ่อไม่เคยเปิดให้ฟังไงไอ้ดูแต่หนังเอ็กซ์
มึงแต่งตัวเป็นใครเนี่ย
พระสหายข้าเจ้าเอ๋ย ในครานี้ เจ้าหนีกระไรมารือ
เนี่ยยีเนี่ยมันตามกูมา
แม่นางผู้นี้
ใช่
ข้าพเจ้า จะขอเป็นคนจัดการเอง
มึงคุยเลยนะกูไม่ชอบอ่ะ
ไม่ต้องห่วงดอกสหายข้า แต่ละแม่เจ้าเอ๋ย
ผู้ชายจีบหนูด้วยแม่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยคุยกัน
แต่ละแม่
ว่ายังไงคะคุณพี่
ข้าพเจ้าไม่คิดเลยว่าณอัมพวาแห่งนี้ จะมีหิ่งห้อยที่สวยสดงดงาม
ผิดคนบันทมสิคะ คนค่ะ
ข้าพเจ้ากำลังเปรียบเทียบ
อ๋อ
หิ่งห้อยเยี่ยงแม่นาง ช่วยมาส่องแสงแวบวับแวบวับในใจข้าพเจ้าได้ไหมหรือ
ได้ค่ะเพมคะ
ถ้าไม่เป็นการรังเกียจช่วยร้องกับข้าพเจ้าสักหนึ่งผลงานเพลงได้เหรอ
ได้ค่ะเอ่ย
โอ้สามวัย
เอาเพลงใหม่ดิเนี่ย
อย่าได้ แง่งอน
อ่า
ตัดใจ
ขอบคุณนะครับ
อย่าด่วนใจร้อนฟังพี่ก่อน ได้ไหม เจ้า ก็รู้รักพี่มีอยู่เปี่ยมดวงใจ และจะมางอนงอนอยู่ใหญ่พี่ขอให้สาบานมั่นคง
โอ้ยหาพี่พา
ร้องเหี้ยเลยไม่รู้
ไอ โอ้ยละ
เขาคงเจ็บปวดนะ
ไอ้ขาดไอ โอ้ยละ
โอ้ยตัดใจ
โอ้ไม่หา หา หาหาหา หา
โอ้โห
เชื่อสักนิดโปรดคิด เมตตา น้องกลัวว่าพี่มารยาเอาควานมาผ่าใจให้เห็น
ไอ้ บ้านี่ แล้วมึง จะไม่ได้ชีวิตใคร แม้แต่คนเดียว
เฮ้ยอ้าว เฮ้ย เล่นเรื่องอะไรเนี่ย
อีกคนนี้ ไม่ใช่เรื่องรักต้องเลือก
เอ้า เอ้า
ไอ้มึงเล่นเรื่องอะไรเนี่ย
อ่าหนูยืนคู่กันหน่อยก็จะถ่ายรูปนะยืนคู่กันหน่อยครับ
อ่า
อ่าครับแล้วไปลงหน้าเฟซนะครับ
ขอบคุณครับคุณแม่ หอม
คุณแม่ลูกเป็นผู้หญิงนะ จะให้ลูกไปหอมผู้ชาย
จะ
ไม่ได้แม่
จะดีแล้วฮะ จะดีแล้วแม่ ไม่ผมไม่ได้ถามแม่ผมถามเมียผมอยู่
นี่ แม่อย่ามาไปชวนหนูคุยทำไมล่ะ
แม่คุยกับใคร พน้องนาง
คุณพี่ว่า ว่า
อยากเห็นหน้าเจ้าอ่ะ
พูดจริงเอาให้จับมือ ไอ้ อีบ้าทะลึ่งนี่จับจริงด้วยหอมเนี่ย เดี๋ยวไว้ทะลึ่งนะคุณพี่
เอาแล้วครับเริ่มมีอาการอีกคนหนึ่งแล้วครับ
น่ารักว่ะ
ยืนทราบ ทะลึ่ง คุณพี่
เออ
คุณพี่เป็นไรหรือเปล่าอ่ะปกติไหม
ไม่ไหวอ่ะไม่รู้ไปโดนอะไรมา
ทำไมอ่ะ
คันนะสิ
พี่คันมากเลยเหรอ
คันมากเลยน้อง
เออ หนูเสียเวลาคุยกับมันตั้งนานแล้วแม่ร้องเพลงจบเป็นเพลงๆแล้วมันไม่ใช่เนื้อคู่หนูเลยเนี่ย
หันหน้ามาคุยกัน
ได้เดี๋ยวหันไปแล้ว หอมแก้มเลย
เดี๋ยวพี่จูบปากเลย
โอ๊ยพูดจริงไหมเนี่ย
จริงแต่น้องต้องเกาหลังให้พี่ด้วยนะ
ได้
ได้
หนึ่ง นี่ดูหันไปมันวิ่งหนีหนูแน่ สอง อ้าว ไป ไปไหนแล้ววะ
อ้าวเอ้มาแล้วครับ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรยิ่งดึกยิ่งสนุกครับพี่น้อง
ยังไม่เจอเลยเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
ทำไมหายากเย็นขนาดนี้เนี่ยพานทอง
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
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 และแล้ว
ใคร
เฮ้ย
อะไรมองไม่อ่ะ ไอ้ผีออกอ่ะ
ใครเนี่ย
ผีออกเลยอ่ะ
พูดชัด
ผีหลอก
ๆผี
ผีหลอก
ผีที่ไหน
ผีแม่แม่
เฮ้ย พูดชัด
ผีผีแล้วลิ้นแม่
ๆแล้วใครเนี่ยแต่งตัวอะไรเนี่ย
เอ้า ศรรามไง
ศรราม
ครับ
เกิดอะไรกับศรรามเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
ขอให้หนูมาลำไพชุมพลนะฮะ
โอ้โห
ใครเขาหามึงเนี่ย
ไอ้ แต่งตัวเป็นบุเรงนองนะ
ใช่
พายชุมพวง
ไอ้
พล
ไอ้ไอ้จะเลงถอย
<laughs> เดี๋ยว
มึงใคร
ผีที่ไหนล่ะผู้หญิงน่ะ
เนี่ยอีเนี่ยมันไล่
ไม่คุยกับเขาดี
โอ้ยใครจะไปคุยล่ะคนอะไรก็ไม่รู้
ๆกับคนนี้นะครับ
รูปร่างก็สวยแต่ไล่ปั๊มผู้ชายมาช่วย
โอ๊ยใครไปรีบปั้นมึงคะอีมัดควาย
ปากดีเหลือเกินอีลกหมา
อ้าย มึงอย่าพูดมากนะอีอีอีลกเป็ดเอ้ย
อี อีเฮ้ยเถียงไม่ได้
ใจอะไร
ช่วยไหม
ถือว่าหนีกันมา
ทำไมไม่คุยกับเขาดีๆเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเสียมารยาทมาวิ่งหนี
ไม่อยากคุย
ให้ไปหาพานทองแล้วมาวิ่งเล่นกันเดี๋ยวเถอะนะทั้งคู่เลย
พอบาทไปคุยเลยลองไปคุยดู
ขอโทษนะครับคุณ
ค่ะ
ทำไมเอาหมาไปไว้บนหัวล่ะครับ
อืม
ไม่ใช่หมา
ทรงผมน้องค่ะ
นะ
<laughs> นึกว่าพุดเดิ้ล
ผมเขา ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ผมพุดเดิ้ล
แอคเหลือเกิน อีปลาลิ้นหมา
ควายดอง
เป็นยังไงวะ
เหมือนมึงเนี่ย
ขอโทษนะครับ คุณผู้หญิงมีธุระอะไรสำคัญหรือเปล่าเอ่อวิ่งตามคุณศรรามกับไอ้เปียกมาใช่ไหมครับ
ค่ะ อ๋อ คือแบบไม่มีอะไรเลยค่ะคือแบบว่าหยอกกันนิดเดียวเองค่ะหยอก
อ๋อหยอก
หยอกมากค่ะพูดจริง
<laughs> สวยจังเลยครับคุณ
<laughs> ค่ะสวยมากพูดจริง
วันนี้แต่งหน้าออกโทนฟ้านะ
ชอบ
ฟ้าอะไรวะ
ผ้าสบายเขา
ฟ้า ฟ้าปิด
คุณผู้หญิงครับถ้าหากว่าคุณผู้หญิงมีธุระก็หันหน้ามาคุยกันแต่ถ้าหากว่าไม่มีอะไรถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวค่ะคุณเจอกันแล้วก็ปรึกษานิดนึงได้ไหมอ่ะอย่าเพิ่งไป
ได้ครับแต่ว่ามีข้อแม้ว่าคุณผู้หญิงเนี่ยต้องหันหน้ามาคุยกับผมดีๆนะ
เขาแตะตรงนี้เขาจับน้องตรงนี้เดี๋ยวถ้าหากว่าน้องหันหน้าไปเลยเดี๋ยวเขาจะวิ่งหนีน้องเดี๋ยวน้องจะแอบดูก่อนนะทุกคนอยู่ในความสงบนะที่อยู่ในลานวัดตอนนี้ห้ามพัดหยุดพัดก่อนเสียงดังค่ะห้ามกดชัตเตอร์ถ่ายทุกคนกลั้นหายใจ
อีเวนเดี๋ยวก็ตายทั้งลานวัด
ไม่ถึงนาทีแล้ว
อย่าเสียงดังนะนะหนูจะดูใต้นี้ว่าเขาคันไหม
ไม่ถึงนาทีก็ดูเสร็จแล้วไม่หัน
เฮ้ย ทำอะไรของมึงเนี่ย
ที่บ้านไม่มีกลิ่นนี้ฮะ
กินอะไร
มานั่งนี่จะเล็งถอย
น้าเปลี่ยนชื่อแปลกๆว่ะ
เดี๋ยวหนูจะดูก่อนนะแม่นะแป๊บนึงนะนี่นี่
แล้วบอกว่ามีธุระไม่เห็นหันมาคุยกับเราสักที
เมื่อกี้เขาหยอกน้องด้วยนะรู้ไหมตอนที่น้องตอนที่น้องอ่ะก้มลงไปดูตรงนี้ใช่ไหมพอน้องก้มลงไปปุ๊บเขาแลบลิ้นล็อกน้อง
แลบลิ้นแลบล้นอะไรกันพระองค์ท่าน
เขาแลบลิ้นออกมา
เป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์อยู่ๆไปแลบลิ้นใส่ผู้หญิงมันจะดีหรือพระ
อะไร
ใช่
เจ้าค่ะ
พูดอะไรไปเรื่อย
นะ
รอเขาหันหน้ามาคุยอยู่เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยยืน
พระองค์ไม่ได้แลบเหรอ
ยืนเฉยๆ
ไม่ได้แลบ
มาแลบลิ้นอะไรเรา
แล้วใครแลบว้าย
เออ
ชอบไหม
ไอ้ไข่ลูก
ผู้ชายคนนี้คือนักคู่ของหนู
หันหน้ามาคุยดีๆนะครับคุณ
เออก็ได้ค่ะแต่ว่า
จะคุยหรือเปล่า
คุยค่ะคุยเดี๋ยวหันไปแล้วเธอต้องสัญญาว่าเธอจะไม่วิ่งหนีเราเด็ดขาดเลยเนาะ
อ๋อได้ครับ
หวาน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
เออมึงไปแล้วกูไม่ได้ต้องการมึงหรอก
เออกูรู้แล้วนะอีรูแย้
เดี๋ยวเจอกู
เป็นอะไรกัน
เธอ
ไอ้แช่มาวิ่งผลัดยังไงฮะหันหน้ามา
หันหน้ามาใช่ถูกต้อง
ย อะไรเนี่ยไป ออกไปออกไป ออกไป ออกไป
อ้าวเฮ้ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง
ช่วยด้วย
เอ้ยโอ้โหเอาแล้วอย่าเสียงดังไปเออ เอาเฮ้
เฮ้ย พี่
เฮ้ย
นายแช่
เดี๋ยวจนได้ละจนได้
ช่วยด้วย
เอาเฮ้ เอาแล้วดูที่จะหาเจอไหมครับ
ก็เห็นอยู่ดีแหละ
กูไม่ได้แอบเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
รถ ไปไหนคะ
โอ้เฮ้ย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 เอาแล้วเฮ้ย
อยู่ไหนอะ
ปล่อย
เอาแล้วไอ้
ปล่อยบอกให้ปล่อย
เอาแล้ว
ปล่อย
ไม่ปล่อยเหรอ
ออกไป
เอาเฮ้ย
ตัวอะไรเนี่ย ปล่อยปล่อย
เฮ้ย
ช่วยด้วย เฮ้ย
เฮ้ย
จนได้
ปล่อย
จนได้ละ จนได้
ปล่อย
จนได้
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้แหง ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย
นี่
จะหนีทำไมนักหนา
รูปร่างแบบนี้มาวิ่งไล่จับ
แล้วมันน่ารังเกียจตรงไหน
โหน่ารังเกียจทุกตรงเลย
โอ้พูดจา เราคือเนื้อคู่กันนะ
ออกไป
เราขอจับหน่อย เราจับมือก็พอ โอเค
นี่เธอเป็นใครเนี่ย
ไม่เป็นไรปล่อยเถอะ
เธอเป็นใครเธอมาจากไหนเนี่ย
เออเดี๋ยวจะอธิบายให้
ออกไป ใครรู้จักบ้างเนี่ย ไอ้แหง
ฉันคือเนื้อคู่ของเธอ
ใครเป็นเนื้อคู่ฉัน
นี่แหละ พูดจริงนะดิ
รูปร่างอัปลักษณ์แบบนี้นะมันเป็นเนื้อคู่ฉัน
พูดจริง
ฉันไม่เชื่อหรอก
จริงเชื่อ
ไม่เชื่อ
ตังหายเปล่า
เดี๋ยวรางวัลก่อน
ตังหายอ่ะ
หาย
แข่งเลยแข่งเลยใครเอาไปอ่ะ
ไม่รู้ใครเอาไปให้บ้านไฟไหม้
น้อยไปน้อยไปแช่งให้พ่อตายเลย
เฮ้ย เขาแช่งให้พ่อตายมันก็คืนไปดิ
คืนทำเหี้ยอะไรพ่อกูตายก่อนมันแช่ง ว้าวโง่
ไม่เป็นไรให้เมียจับได้แล้วกัน
อยู่ที่น้ำเพชร เอาไปเก็บให้
มึงร้อนตัวอะไรเนี่ย
ขอบคุณนะขอบคุณ
โอ้โห
มึงกลัวเมียจับได้เรื่อง อะไรวะ
เอฟ
เรามีความจริงจะเล่าให้ฟัง
มันเอฟทั้งพระเอฟทั้งชีเลยเบลอะ
เดี๋ยวนี้ห้อยชีแล้วเหรอ
โหกูเต็มที่
มองหน้าทำไม
อีดง เหม็นน่ะ
หนูกินส้มตำมาหนูขอโทษ
เอาสิ มันเกิดเรื่องอะไรทำไมอยู่ๆกลับมาหาเขาเป็นผัว
เธอเป็นใครมาจากไหนเล่ามาเดี๋ยวนี้เลย
ความจริงแล้ว
ไม่ต้องเล่าให้กูฟังคนเดียวเล่าให้คนดูฟัง อ่า
มหัศจรรย์เริ่มเรื่อง
รำคาญเซ่
ตัวเรานั้นนะมีชื่อว่าดำดง เราต้องอยู่ที่ใต้บาดาลนะ ท่านพญานาคราชเนี่ย เขาบอกให้เราดำดง มาตามหาเนื้อคู่นะ หากแม้ชายคนใด โดนตัวเราแล้วไม่คัน
หัวเราะได้ปลอมมาก
ชายผู้นั้นก็คือ
คืออะไร
คืออะไรคะคืออะไรคะคุณแม่ คืออะไรที่หนูบอก
มึงมาเล่นเกมโชว์ไง
คือ เธอเธอ
เนื้อคู่
เนื้อคู่ใช่
เออคุมมันไปเลย
กูให้คุมมัน คุมกูหาพ่อมึงอะ
มึงขวางทำไมล่ะ
เร็วจริงๆแล้วเหม็นด้วย
แล้วเธอก็คือคนเดียวที่โดนตัวเราเราไม่ขัด
ไม่จริง
จริง
ฉันไม่ใช่เนื้อคู่เธอ
ใช่จ้ะ
เธอเล่นผิดเรื่องแล้ว
ไม่ผิดเรื่องค่ะ
ผิดแล้วมึงอะ
เล่นผิดเรื่องแล้ว
ไม่ผิดค่ะ
เจ้าภาพเขาขออรัญญาสะอื้น
เอา เอาเรื่องนี้เรื่องอะไรอะ เรื่องนี้เรื่องอะไรวะ
บ้านเรื่องนี้ไอ้นี่ ไอ้ลายกินรี
ตะป๊อกเขาประกาศชื่อเรื่องอะไร
อะ
ประกาศชื่อเรื่องอะไร
เดี๋ยวนึกก่อนเดี๋ยวตีสองจะบอก
อะไรนะสาบสาบอะไรนะอะไร
ตา
สาบซ่อนเหม็น
สายสาบซ่อนเหม็น
ดาบซ่อนเลน
เออสาบซ่อนเหม็น
ค่ะ
ใครเป็นตัวเหม็นนะพี่
เธอไม่ใช่เนื้อคู่ฉัน
ใช่จ้ะ
เอาแบบนี้แล้วกัน
ไม่เอายังไงหรอ
ถ้าหากว่าเธอเป็นเนื้อคู่ฉันจริงๆ ถ้าเธออยากจะแต่งงานกับฉันจริงๆนะดำดง
อืม
ฉันถามเธอเลยเธอรู้จักนี่ไหม เขาสามร้อยยอด
โอ้ยรู้จักดีจ้ะรู้จักดีจ้ะ
เออรู้จักเปล่า ไปอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวหลอกใช้ไปเลย
มั่วมั่ว
ไม่มั่วค่ะ
ถ้าไม่มั่วมึงต้องบอกทางถูก
จะบอกทางถูกแล้ว
มึงก็บอกทางเลย
บอกอยู่แล้ว
ตรงไหนไปไหน
วันนี้วัดอะไร
ออกจากวัด
วัดอะไร
วันนี้วัดอะไรวัด
เออ
วัดอะไร
วัดอะไร
วัดเจริญ เออเจริญอะไรอ่ะ
เจริญขนาดไหน
เจริญใหญ่
ไงกูหาอีตัวเหม็นเจอแล้วล่ะ
ไม่ใช่คนละเรื่องกันเจริญรัตนาราม
ใช่เจริญรัตนารามเราอยู่ที่สมุทรสงคราม
ใช่เหรอ
ถูก
เอาไงไปทางไหน
ที่นี่เลย เราออกเราออกจากวัดไปนะเธอ
เออเลี้ยวไหน
เราจากวัดไปปุ๊บ ทีนี้จะเป็นทางบังคับเลี้ยวซ้าย
เออใช่
พอซ้ายไปปุ๊ บที่นี่เองก็ตรงไปเลย ตรงไปเลย
ไกลไหมน่ะ
ก็ ไม่ไกลมากก็
เอากี่เมตร
ห้าสิบโลได้แล้ววะ
เออ ถึงเพชรบุรีแล้วมั้ง
ที่นี่เจอยูเทิร์น
เราจะยูเทิร์น
เจอยูเทิร์น
อ่ะยูเทิร์น
อ๋อย้อนย้อนกลับไป
ใช่ยูเทิร์นปุ๊บ
ใต้สะพาน
เฮ้ยยูเทิร์นเฉยนี่ไม่ใต้สะพานต้อง ยูเทิร์นปุ๊บที่นี่เองก็เจอมอแหละเธอนี่
ม
มองดีๆนะเจอมอ
มหาลัยมมหาลัยใช่ไหม
โอ้ยจะจะมามหาลัยนี่ก็ หมอนะหมอเนี่ยขึ้นกระเดิกขึ้นกระเดิกขึ้นกระเดิก
คอสะพาน
อ้าวฉลาดนะเนี่ย
เจอคอสะพาน
ใช่
แล้วแล้ว
สามอัน
สามสะพาน
ที่นี่ก็ ไปที่นี่ก็ ไม่ไกลคันดอกคือแบบนิดเดียว
ตรงไปเหรอ
นิด
ฮะ
ตรงไปอีก
ตรงเอ้ยตรงไปอีก
อืม
ตรงตรงเอ้ยตรงไปที่ไก่คันไก่ขึ้นอีก
โดนนี้ไปไกลเลย
ไก่คัน
ไกลเลยเหรอ
ไก่เลยที่นี่ตรงไปเรื่อยเลยนะ
กี่กิโล
จะประมาณยี่สิบเมตรได้นะ
กูเดินเอาก็ได้ถ้างั้น
ถึงยัง
ยัง
ไปไหนต่อ
ที่นี่จะหอนากา
หอนาฬิกา
ใช่ไอ้กูวนอะวนวนจะสองรอบ
แล้วรอบสามด้วย
ขึ้นเมนเผาเลย
เฮ้ย
แน่
แล้วมีเมนอะไรตรงนั้นล่ะหอนาฬิกาไม่ใช่
ที่นี่ที่นี่ก็
ถึงยัง
วนปุ๊บมาก็มาที่เก่านาวัดเนี่ย
จะเอา
เออ
ซอยอยู่ข้างวัดเลย
แล้วให้ไปตั้งไกลออกเข้ามาหน้าข้างวัดเนี่ย
เป็นทางวนเว
อ๋อไปหยุดเข้าเข้าซอยข้างวัด
ซอยปุ๊บตรงไปเลยที่นี่เจอ
เขาสามร้อยยอด
เขาสามร้อยยอด
เซเว่น
จะไปถึงไหมเนี่ยเขาสามร้อยยอด
เขาจะไป เออ
อยู่ข้างๆเซเว่นเจอเขาเลย
อ๋อตรงนั้นใช่ไหมเขาสามร้อยยอด
เขาคิชกูฏ
ไปเขาคิชฌกูฏอีก
ข้างๆกัน
จะไปเขาย้อย
เอา
เฮ้ยเขาสามร้อยยอด
เอ้ สามร้อยยอด
ไม่ถึงสักที
นี่แหละอยู่ข้างๆกัน
ถึงรู้แน่ใช่ไหม
รู้จ้า
เอาแบบนี้แล้วกันถ้าเธออยากแต่งงานกับฉันง่ายๆเลยเธอไปหาพานทอง ที่เขาสามร้อยยอด
ได้
ภายในสามวันฉันให้เวลาเธอแค่สามวันเท่านั้นถ้าเธอทำได้นะฉันจะแต่งงานกับเธอเลย ไปซะเก็บข้าวของลังเครื่องแต่งหน้าเตรียม
เขียนสัญ ไม่ค่ะไม่เก็บไปค่ะไปแต่ตัวค่ะไปเอาของไม่เฉยค่ะ ไม่ไปค่ะ เอาอะไรมาไล่ไล่เคยไปไหม
ไม่เคย
ไม่
ไม่เคยก็ไล่อยู่นั่นแหละ เขียนสัญญาดูนี้
หน้าด้านไล่เขาแล้วเนี่ยเราอะ
เฮ้ย
อ่า
ขอโทษนะรู้สึกผิดเลยอะ
อย่ามาไล่ไล่ก็ไม่ไปหรอก
ไม่ต้องไล่นะถ้าไล่เดี๋ยวเขาอยู่นะ
นายทำอะไร
เขียนดีๆ
นายแชะจะทำอะไรน่ะ
จะทำสัญญากับมัน
ไม่ต้องหรอกเราเป็นเจ้าคำไหนคำนั้น
เดี๋ยวมันไม่ไป
จะหลอกใช้ไม่ใช่หรือไง
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร
เออเออหันไปอย่างนี้
ว้า อ้าวพระองค์ท่านว่าไง
ข้าพเจ้าสอนสิงห์ ต้องเขียนสัญญาด้วย
อายุเก่งด้วยนะ
ข้าพเจ้าสอนสิงห์ ได้ใช้ให้ดำดงไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอด
ไว้
ภายในสามวัน ถ้าหามาได้เราสอนสิงห์จะยอมแต่งงานด้วยลงนามสอนสิงห์
พี่ผัดกะเพราจานเด้
เออ กูไม่ได้มาขายข้าว
สับละเอียดเลย
ไม่รู้
อ่านดูสิพอใจไหม ทำตามสัญญาด้วย
หนึ่งเก้าห้าสิบคูณห้าสิบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่หวย
แล้วพี่เขียนไว้ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่อันนั้นรอยเก่าเขา
โอ้
เนี่ย ทำอะไรนะ
ประทับตาไง
รีบไปเลยเร็วเข้า
สามวันเท่านั้นนะ
จ้า
ให้เก่งอย่างที่ปากพูดนะ
ค่ะ
จะไปไหนก็ไป
ไม่ไปค่ะเดี๋ยวมาค่ะ
ไปแล้ว